ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับช่วง Business Insight ช่วงเวลาที่จะพาคุณผู้ชมมาค้นหาเคล็ดลับความสำเร็จในการทำธุรกิจกันค่ะ ซึ่งวันนี้เรายังอยู่กันที่เรื่องราวของ Fit Food Always ร้านอาหารคลีนออนไลน์ที่ได้มีการต่อยอดสู่ร้านอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์ฟิวชั่นเพื่อสร้างทางเลือกให้กับผู้บริโภคและที่สำคัญเพื่อเป็นการสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ วันนี้ Fit Food Always เราก้าวสู่ปีที่ สาม แล้วก็มีการต่อยอดจากออนไลน์สู่ออฟไลน์
ครับ
ตรงนี้คงต้องถามคุณเอฟกับคุณเบียร์ค่ะ แล้วเราวางแนวคิดวางคอนเซปต์ในส่วนของออฟไลน์ไว้ยังไงบ้างคะ
คอนเซปต์ของตัวร้าน Fit Food Always ที่นี่ก็คือคุณจะไม่ได้ทานเมนูที่ซ้ำกัน หรือว่าเข้ามาในร้านเนี่ยก็จะไม่ทราบเมนูมาก่อนว่าวันนี้จะได้ทานอะไร คอนเซปต์เดียวกับที่เรา
ค่ะ
Delivery ส่งไปที่บ้านแต่ว่าอันนี้ก็คือมาที่ร้านแทนครับ
อืม ค่ะ แต่ก็ยังเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอยู่เหมือนเดิม
ถูกต้องครับ
อืมแล้วอาหารที่เราทำที่ร้านก็จะไม่เหมือนอาหารที่เราส่ง Delivery กับลูกค้าในแต่ละวัน
ไม่เหมือนกันแน่นอนครับผมอืม
อ่า ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าเป็นใครมีความต้องการอะไรยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ฮะแต่ก็ยังมีกลิ่นอายของความเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอยู่ครับ
อ่าแล้วตรงนี้คุณเอฟกับคุณเบียร์วางเป้าหมายในส่วนของร้าน Fit Food Always ไว้ยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วอยากให้เหมือนเป็นโชว์รูมของของแบรนด์ของเรา เพราะว่าร้านอาหารคลีนส่วนใหญ่ก็คือออนไลน์อย่างเดียว
ค่ะ แล้วในส่วนของการเติบโตในเรื่องของรายได้ ตรงนี้เราคาดหวังไว้ยังไงบ้างคะ เราตั้งเป้าหมายไว้ยังไงบ้าง หลังจากที่เรามีหน้าร้านเป็นของตัวเองแล้ว
ก็มองว่าปีที่แล้ว ห้า ล้าน ก็ปีนี้ก็จะเป็น สิบ ล้านแล้วกันครับ
ค่ะ ตลอด สาม ปีในการเดินบนเส้นทางธุรกิจในโลกของออนไลน์ คุณเอฟกับคุณเบียร์มองว่าอะไรคือปัญหาอุปสรรคที่หนักที่สุดสำหรับเส้นทางนี้คะ
อืมผมมองว่า สาม ปีผ่านมาเนี่ยจากวันแรกที่เราเริ่มเข้ามาตลาดเนี่ยครับเรามองว่าเราเป็น Blue Ocean มากว่าแบบท้องฟ้านี่สดใสท้องทะเลนี้เราออกไปหาปลาได้อย่างสนุกพอผ่านมาถึงวันนี้
อืม ค่ะ
จากที่เราราคาเคยถูกที่สุดในตลาดนะครับสามปีผ่านไปตอนนี้มัน
ค่ะ
Red Ocean มากคือเรากลายเป็นแบรนด์ที่
อืม
ราคาสูง
ค่ะ
คู่แข่งเกิดขึ้นใหม่ทุกวัน แล้วก็ มีการ อาจจะบอกว่าลอกเลียนแบบเมนูกันได้แบบว่าง่ายๆครับผม
คู่แข่งเยอะขึ้นในขณะที่พฤติกรรมการผู้การบริโภคของคนก็เปลี่ยนแปลงตามกระแสเร็วมาก
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้คุณเอฟกับคุณเบียร์มีวิธีในการรับมือยังไงคะ
เราก็จริงๆเรายืดหยุ่นให้กับคุณลูกค้าเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะแบรนด์เราต้องมี core concept ที่แข็งแรงแต่ว่าถ้าในพฤติกรรมของคุณลูกค้าเปลี่ยนไปตามกระแสของสังคมฮะเราก็อาจจะมีเพิ่มเติมคอร์สใหม่ๆหรือว่า
ค่ะ
มีกลยุทธ์ใหม่ๆที่เข้ามาตอบโจทย์ให้กับคุณลูกค้าได้มากขึ้น
ธุรกิจมาถึงณวันนี้ได้ คุณเอฟกับคุณเบียร์มองว่าอะไรคือ Key Success Factor ในการทำธุรกิจคะ
ก็คิดว่าเป็นเรื่องของความใส่ใจในบริการครับแล้วก็การควบคุมมาตรฐาน
ค่ะ
ที่ให้จากวันแรกจนถึงวันนี้แล้วก็มีการพัฒนา เดินก้าวต่อไปข้างหน้าให้มันให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ สุดท้ายคุณเอฟกับคุณเบียร์มีข้อคิดอะไรที่อยากจะฝากถึงคนที่กำลังจะตัดสินใจเริ่มต้นทำธุรกิจบ้างคะ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเข้ามาทำธุรกิจในโลกของออนไลน์บ้างอะค่ะ
อืมก็อย่างแรกเลยก็คืออยากให้สำรวจตัวเองว่าตัวเองเนี่ย รักและก็ชอบทำอะไรครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ มัน อยู่กับเราทุกวันนะฮะเวลาเราเข้ามาทำธุรกิจเนี่ยเราไม่สามารถจะลาออกจากความเป็นเจ้าของได้เราก็ทำทำกับเขาไปทุกวันแล้วก็คืออยากให้มองหาโอกาสว่า
ค่ะ
พอเราชอบเสร็จเนี่ยเราก็ถ้าเราเจอโอกาสแล้วก็ใช้โอกาสนั้นนะ ให้ดีที่สุดแล้วก็อย่ายอมแพ้ง่ายๆครับ
ค่ะ แล้วคุณเบียร์ล่ะคะ
ก็น่าน่าจะคล้ายๆกันตรงที่ว่า นอกจากมองหาโอกาสแล้วเนี่ยต้องเชื่อมั่นในตัวเองด้วยว่าเราเอมของเราเนี่ยมันต้องไปให้ถึงแล้วก็มององค์ประกอบต่างๆที่สามารถทำให้มันอะเกิดขึ้นได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องสู้ๆนะคะ
ค่ะโหเป็นข้อคิดที่ดีมากค่ะ ไหนๆเราก็มาถึงครัวแล้ว งั้นตุ๊กคงต้องให้คุณเอฟกับคุณเบียร์ลองทำเมนูง่ายๆให้เราให้เราลองทานดูว่า เอ๊ะ มันจะรสชาติดี มันจะหน้าตาดีเหมือนในที่เราเห็นในออนไลน์หรือเปล่าคะ
<laughs> โอเคครับผม
ว่าแต่วันนี้คุณเอฟจะทำเมนูอะไรดีคะ
ก็วันนี้เป็นเมนูข้าวมันลูกเกดครับผมกินคู่กับ
ข้าวมันลูกเกด
ไก่ย่าง ซอสพริกหวานครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้คุณเอฟก็ทำข้าวผัด มันลูกเกดเสร็จแล้วต้องบอกว่าหน้าตาน่าทานมากค่ะเดี๋ยวตุ๊กลองทานก่อนนะกันค่ะ อร่อยมากค่ะคุณผู้ชม